มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต คว้ารางวัลการอ่านดี น้ำเสียงชัดเจน อักขระถูกต้องไม่ทำให้ง่วงนอน จากการแข่งขันการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร จากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ สำนักงานราชเลขานุการในพระองค์ ได้สรุปผลการแข่งขันการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร จากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช และมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ซึ่งการรับพระราชทานปริญญาบัตรระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในการนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ได้รางวัลการอ่านดี น้ำเสียงชัดเจน อักขระถูกต้องไม่ทำให้ง่วงนอน ทั้งนี้มีการพิจารณาจากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในการอ่านรายชื่อมีเสียงดังที่เหมาะสม ชัดเจน และมีจังหวะการอ่านรายชื่อที่ถูกต้อง และสัมพันธ์กับผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร งานประชาสัมพันธ์ สำนักงานอธิการบดี รายงาน